วัสดีค่ะพี่ๆรอบเย็นๆนะคะ ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะคะต้นหลิวก็ออกมาเดินข้างนอกนะคะ ฝนไม่ตกนะคะพี่ๆจ๋า เลยมา ที่สวนสาธารณะนะคะ เดินออก ดู พี่ๆนะคะ ก็เดินออกกำลังกายต้นหลิวไม่ได้เดินนะคะก็คือมานั่งเล่นรับลมเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆเนาะมาหา อะไรทานนะคะ ซื้อกับข้าว ก็เลยมาถ่ายวิวภาพบรรยากาศนะคะ เย็นๆยามเย็นๆนะคะ เย็นๆก็ต้องยามเย็นๆเนาะ นี่คือดูแบบนี้เลย ที่หน้าเขาวังนะคะ พอดีมาเจอบอก พวกอะไรไม่รู้เขาทำอะไรตรงเนี้ย พวกสวหรืออะไรทำแล้วลำสอนนักเรียนลำอะไรอย่างเงี้ย พวกครูหรืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ดู เอาเดิน ลืมไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ มาเจอพอดีค่ะ มาเจอพอดีก็เลยถ่าย เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ เหมือนคณะครูสอนลำอะไรสักอย่างเนี่ย ฝากติดตามนะคะ รับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ต้นหลิวด้วยนะคะ จะได้ เป็นกำลังใจนะคะทำคลิปนะคะ วันนี้ฝนก็ไม่ตกนะคะพี่จ๋าลมเย็นมาก ลมเย็นมากเลยนะ บรรยากาศก็ดีอ่ะ อ๋อ ซ้อมรำ ซ้อมรำ พี่ก็บอกว่าซ้อมรำนะคะ ถวายล้อสี่นะคะ รำ รำถวายล้อสี่ ล้อสี่ขึ้นอยู่ข้างบนนะคะ ที่นั่ง นี่คือล้อ4นะคะ ที่เขาวังนะคะพี่จ๋า
กระโดดเข้าไปในรู
เดินค่ะ เดินค่ะ ไม่เวียนหัวหน่อยนะคะเนาะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ มาเดินรับชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะคะ เดินเล่น เดินเล่นที่สาธารณะ สวนสาธารณะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่สา ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะ ฝากติดตามรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ชมเป็นกำลังใจนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ให้พี่ๆนะคะ FC นะคะ ได้รับชมนะคะ บรรยากาศดีๆ หรือว่าภาพสวยๆแบบไหนนะคะ ไปหาถ่ายทำเนาะ ให้รับชม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย